สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวชนินาถเชิดชู ชื่อเล่นชื่อปายค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า แผนการเรียนวิทย์คณิต อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งสภานักเรียนโรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ค่ะ เหตุผลที่สมัครเข้าร่วมโครงการค่ายสร้างครูปีที่ สิบแปด นี้นะคะ เพราะว่าหนูมองว่าโครงการนี้เป็นโอกาสที่สำคัญที่จะได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะการสอนอย่างเป็นระบบ ส่วนตัวหนูเอง หนูอยากเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนวงการการศึกษาของไทยให้ก้าวไปข้างหน้า หนูเชื่อว่าการเป็นครูเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นผู้สอนอย่างเดียว แต่ยังเป็นผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กนักเรียน และเป็นเพื่อนร่วมทางในการเรียนรู้ของนักเรียนอีกด้วยค่ะ หนูคิดว่าการที่ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในการเรียนการสอนในยุคปัจจุบันนั้น เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและท้าทายอย่างมากค่ะ เอ ไอ สามารถช่วยให้เราเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น การปรับการเรียนรู้ให้เหมาะกับแต่ละบุคคล เอ ไอ สามารถวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน และความสนใจของนักเรียนแต่ละคนได้ เอ ไอ สามารถช่วยลดภาระการงานของครูได้ เช่น การตรวจการบ้าน การให้คะแนนเบื้องต้น การจัดการข้อมูล ทำให้ครูมีเวลาคิดหรือออกแบบกิจกรรม ให้นักเรียนและมีการสร้างปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนมากขึ้น และ เอ ไอ ยังเป็นผู้ช่วยตัวเล็กของเราค่ะ ที่ทำให้เรามีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ได้รู้สิ่งใหม่ๆตลอด อย่างไรก็ตาม การใช้ เอ ไอ ก็มีความท้าทายให้เราพิจารณาเช่นกันค่ะ เช่น การสร้างสมดุลระหว่างการใช้เทคโนโลยีและการสร้างปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ รวมถึงการพัฒนาทักษะการคิด โดยสรุปแล้วนะคะ หนูคิดว่า เอ ไอ ไม่ได้มาแทนครูค่ะ แต่ เอ ไอ เข้ามาช่วยให้ครูทำงานได้ดียิ่งขึ้น และช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้ได้หลากหลายรูปแบบ และมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ